ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณหมอนะครับ คือผมเนี่ยก็อยู่ในช่วงวัยหนุ่มอะนะครับ แล้วก็มีความต้องการทางเพศสูงเนี่ย ผมก็ไม่ทราบว่าโดยปกติเฉลี่ยแล้วเนี่ยความต้องการทางเพศโดยปกติที่คนคนทั่วไปเขาจะมีกันเนี่ยเดือนหนึ่งสักประมาณกี่ครั้งครับ หรือว่ามีกี่ครั้งก็ได้แล้วแต่ความต้องการของของตัวเองเหรอครับ
ก็เป็นคำถามง่ายที่ตอบได้ยากสักนิดหนึ่งนะครับคือตอบที่ยากนี่คือหมายความว่ามันมีปัจจัยหลายอย่าง
เออ
คือมันจะเอาค่าเฉลี่ยมาตอบ แล้วบอกว่าไม่ตรงค่าเฉลี่ยผิดปกติเนี่ยคงไม่ได้
อืม
แต่ว่ามันมีการศึกษาเรื่องค่าเฉลี่ยเรื่องนี้เยอะเพราะคนถามกันมากเขาก็พยายามหาค่าเฉลี่ย
ครับ
เอาตอบค่าเฉลี่ยก่อนดีกว่านะ
อ้าวครับ
อ่าก็ในวัยประมาณวัยรุ่นเนี่ยนะครับ
ครับ
เด็กส่วนใหญ่ก็จะ มีลักษณะการแสดงออกถึง ความต้องการที่จะปลดเปลื้องความต้องการทางเพศโดยโดยวิธีการช่วยตัวเองสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเอง
อืม
เขาบอกว่าก็
อันนี้ทั้งชายและหญิงหรือเปล่าฮะ
ทั้งชายและหญิงแต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยจะเริ่มต้นช้ากว่าก็คือเด็กผู้ชายส่วนใหญ่จะเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณอายุสิบห้าหรือก่อน
อ๋อ อ๋อ
นะครับส่วนเด็กผู้หญิงส่วนใหญ่จะเริ่มเรียนรู้เรื่องนี้หลังอายุสิบแปด
อืมครับ
นะครับ แล้วก็คราวนี้เขาก็พบว่ามันก็ค่อนข้างจะต่างกันมากอย่างเช่นก็จะมีเด็กสำเร็จความใคร่ตั้งแต่วันละครั้งบางคนก็
อืม
อาทิตย์ละ สองสาม ครั้ง
อืม
นะครับบางคนก็อาจจะเดือนหนึ่งอาจจะมีสัก สองสาม ครั้ง
อืม
ทั้งหมดนี้ไม่มีไม่มีใครผิดปกติ
อืมอืม
นะครับ คราวนี้ถ้าเด็กคนไหนวันหนึ่งเนี่ยช่วยตัวเองหลายครั้ง
อืม
อันเนี้ยเออมันไม่ได้เป็นความผิดปกติแต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องมีโอกาสถามตัวเองว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตของเราเนี่ยครุ่นคิดเรื่องพวกนี้มากเกินไปหรือเปล่า
อ๋อ อ่าถ้าถ้ากับ partner เนี่ย
ครับ
กี่ครั้งต่อเดือนกำลังดีอืม
คือจริงๆนะถ้าพูดถึงว่าคนที่อยู่กันแบบเป็นชีวิตคู่จริงๆไม่ว่าจะแต่งหรือไม่แต่งจริงๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ตอนครั้งแรกของการมีชีวิตคู่เนี่ยจะตื่นเต้นในเรื่องเพศเยอะเพราะการมีเพศสัมพันธ์จะถี่
บ่อย
อ่าอย่างเช่นว่าบางทีแบบคืนละสองครั้งอะไรเงี้ยนะ ซึ่งอันนี้อาจจะพบในช่วงเดือนแรก ของการของการเป็นชีวิตคู่อ่าเขาเรียกว่าฮันนีมูนพีเรียดนะครับ
อยู่ด้วยกันอ่า
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะค่อยๆ
อืม
เข้าสู่เขาเรียกว่าระยะที่เป็นระยะที่คนส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่นะครับ
อืม
จะมีก็คือประมาณอาทิตย์ละหนึ่งครั้งบวกลบ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งบวกลบถ้าลบก็แปลว่าอาจจะสองอาทิตย์ครั้งอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืม
ถ้าบวกก็อาจจะแปลว่าอาทิตย์ละสองครั้งสามครั้งอะไรเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ
อืม ครับ
ในช่วงของวัยวัยหนุ่มสาวนะครับก็คือ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบอะไรเงี้ยนะครับพอหลังสี่สิบไปแล้ว
อืม
หลังสี่สิบหลังสี่สิบห้าไปแล้วก็จะเป็นระยะที่คนเราก็จะเริ่มน้อยลงไปอีก
อืม
นะครับ
อืม
ก็อาจจะแบบอาทิตย์หนึ่งเอ่อหนึ่งครั้งหรือน้อยกว่านั้น
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นค่าเฉลี่ย
เออ
คราวนี้การที่มีค่าเฉลี่ยนี่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนทุกคนที่น้อยหรือมากกว่าค่าเฉลี่ยจะผิดปกตินะครับ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วก็คือว่าถ้าเขาเขาจริงๆแล้วตัววัดจริงๆคือเขาเขาเองเขาได้ตอบสนองกับความต้องการของตัวเองแล้วก็อยู่ในแล้วก็มีความพึงพอใจก็ถือว่าโอเคละ